สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือน มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไร ชิ้นแรกได้ ห้าห้า ในตำแหน่งตัวตนได้ ห้าห้า เขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเองมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้อาจจะไปให้วิชาความรู้ผู้อื่น หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพื่อที่จะมาพัฒนาต่อยอด ให้ตัวให้ธุรกิจหรือให้หน้าที่การงานของคุณเติบโตขยับขยายได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คิดการใหญ่นะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล มีโอกาสแต่การคิดการใหญ่ของคุณเนี่ยเขาบอกว่าให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ เพื่อที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบก่อนและถึงจะพัฒนาให้มันใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิม ในช่วงจังหวะนี้เขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุน แต่เป็นการส่งเสริมสนับสนุนแบบตามขั้นตอนนะคะ ไม่ได้ก้าวกระโดด เพียงแต่ว่าในช่วงนี้อารมณ์ของชาวราศีตุลอาจจะดูเหวี่ยงวีนง่ายสักนิดนึง อย่าคิดเล็กคิดน้อย อย่าหยุมหยิม อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ อย่าจู้จี้จุกจิก ขี้บ่นมากจนเกินความเป็นจริงนะคะ บางทีบางอย่างเรื่องมันเล็กนิดเดียว คุณก็จะแบบเอามาเป็นเรื่องใหญ่จู้จี้จุกจิกบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่น จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ ช่วงนี้ชาวราศีตุลอาจจะมีปัญหาคิดเครียดอยู่บ้าง แต่ปัญหาเครียดเครียดต่างๆอ่ะมันจะสะสางได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คนอื่นไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ เพราะฉะนั้น ปล่อยวาง ปล่อยวางความเครียดบ้างอยู่กับปัจจุบันอย่าไปเอาอดีต อย่าไปเอาเรื่องที่เป็นเป็นความทุกข์อ่ะเกาะติดอยู่ในจิตใจเราตลอดเวลา อะไรที่มันปล่อยวางได้วางไปเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณมีสติปัญญาที่จะคิดที่จะเติบโตก้าวหน้าได้ สวดมนต์นั่งสมาธิให้มากสักนิดนึงนะสำหรับชาวราศีตุลเพื่อที่จะได้มีสติ มีสมาธิมีปัญญา แล้วมันจะส่งผลทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะเติบโตในด้านธุรกิจของคุณได้ มาดูตำแหน่งต่อมากรรมะ เอ่อ ไม่ใช่กระดุมพระนะคะ การเงินได้ แปดหก แปดหก ในช่วงนี้ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล การเงินของคุณยังไม่ค่อยดียังมีปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะต้องระมัดระวังการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการใช้จ่ายตามอำเภอใจการใช้จ่ายแบบในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณอยากได้มันเลยกลายเป็นว่าการเงินเข้ามามีไหมมีการเงินของคุณดีด้วยแต่มันเหมือนรับซ้ายจ่ายขวาเก็บไม่อยู่ มันจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วบางคนอาจจะรายได้ดีแค่ไหนก็ตามมันก็ไม่พอแล้วส่งผลทำให้คุณเป็นหนี้นอกระบบได้หรืออาจจะต้องมีเกณฑ์ของการไปขอหยิบขอยืมผู้อื่นได้โดยเฉพาะเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทที่เขาอาจจะเกิดความเอือมระอาในตัวคุณได้ถ้าเกิดว่าเราต้องไปคอยหยิบยืมเขาอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความเป็นจริงอะไรที่ควรก็ถึงจะจ่ายอะไรที่ไม่ควรรอไปก่อนรอให้เรามีเก็บสะสมเยอะๆก่อนแล้วเราค่อยคิดที่จะซื้อนะคะตำแหน่งต่อมา เอ่อ สหัชชะ พี่น้องเพื่อนฝูงพี่น้องพี่น้องต้องเป็นน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปถ้าไม่มีก็โอเคข้ามผ่านไปได้ได้ศูนย์แปด ศูนย์แปดในที่นี้เขาบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้อง เป็นช่วงที่คุณเป็นคนรักพี่รักน้องนะ พี่น้องฆ่าใครอย่าแตะเพื่อนฆ่าใครอย่าแตะ ก็ต้องระวังด้วยว่าบางทีเนี่ยเพื่อนฝูงพี่น้องที่เรารักมากเกินไปหรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารก็ว่าได้นะ อะไรก็ตามที่เรารักมากเกินไปให้ค่าเขามากเกินไปต้องดูด้วยว่าเขาจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราหรือเปล่า ในขณะที่เขาอาจจะไปทำผิดทำอะไรไม่ดีแล้วเรา ออกหน้าปกป้องเราจะเดือดร้อนเองนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ระวังว่าเพื่อนฝูงหรือแม้แม้กระทั่งพี่น้องต้องเป็นน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปนะ เขาอาจจะมีเรื่องมีราวแล้วไปก่อเรื่องก่อราวทำให้คุณต้องเดือดร้อนพ่วงไปด้วยเพราะความรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูงของตัวคุณนะคะตำแหน่งต่อมามาดูตำแหน่งพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้สามเจ็ดในช่วงนี้โอ้โหชาวราศีตุลคุณต้องควบคุมอารมณ์ให้มากๆความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานคนรักของคุณหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวบริวารต่างๆเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณอารมณ์เหวี่ยงวีนง่ายเจ้าอารมณ์มีปัญหากับคนนั้นคนนู้นคนนี้ทะเลาะกับเขาไปทั่วเพราะความเจ้าอารมณ์เพราะความที่เอ่อหงุดหงิดง่าย หัวเสียง่ายหยุมหยิมเรื่องเล็กทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอยู่กับสติปัญญาให้มากๆอย่างที่ มาดามแนะนำในตอนแรกสวดมนต์นั่งสมาธิใครที่มีอ่างน้ำ พญานาคหน้าบ้าน หมั่นสวดคาถาบูชาพญานาคเพื่อให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ธุรกิจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิแล้วก็ให้ไหว้พระแม่อุมาพระแม่รัศมีพระแม่อุมาเสริมเรื่องงานพระแม่รัศมีเสริมเรื่องการเงินเรื่องความรัก จะได้ทำให้คุณอ่ะ เอ่อ ซื้อง่ายขายคล่อง ทำให้ เขาเรียกว่าภาวะเศรษฐกิจในครอบครัวเนี่ยมันดีขึ้น ที่สำคัญสวดบทนะคะ มหาจักรพรรดิ เอ่อ บท บทมหาจักรพรรดิยอดพระกันไตรปิฎกชินบัญชร แล้วก็เอ่อบารมีสามสิบทัศและบทหลวงพ่อโสธรด้วยนะคะ ใครที่อยากมีโชคลาภก็สวดบทมหาลาภเสริม ใครที่อยากได้เงินล้านก็สวดบทคาถาเงินล้านเสริมเข้าไปด้วย มันก็จะส่งผลดีให้กับตัวคุณ ตำแหน่งต่อมา ปัตตนิ เอ้ยไม่ใช่ ปุตตะนะคะ ปุตตะได้เก้าสาม เอ๊ะมันเป็นอะไรพูดผิดพูดถูกอยู่ตลอด ปุตตะได้เก้าสาม ในที่นี้เขาบอกว่า สำหรับใครที่มีโครงการหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เอ่อ ใครที่ทำงานประจำก่อน ใครที่ทำงานประจำ ใครที่ทำงานราชการต่างๆ เขาบอกว่ามีเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนแต่ในช่วงนี้ โครงการใหม่ๆที่เขาจะสนับสนุนหรือจะผลักดันเราเนี่ย มันอาจจะยัง ยัง ยังไม่ได้ตกลง มันอาจจะถูกยืดออกไป หรืออาจจะยังมีปัญหาต่างๆ ยังดู drop ยังดูช้าอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะคะ อาจจะถูก โครงการนี้อาจจะยังถูกแช่ถูกดองอยู่ ไว้รอจังหวะ จังหวะเราอาจจะยังไม่ค่อยดี ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ใครที่ทำอาชีพอิสระต่างๆ จะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นไหมยัง ยังไม่มีในตอนนี้ ขืนถึง ถึงถ้าเกิดว่าคิดว่าจะมี หรือจะทำหรือลงมือทำไปแล้ว แล้วถามว่าเดือนนี้จะเป็นยังไง มันยังไม่ก้าวหน้านะ มันดูเหมือนจะก้าวหน้าแต่ยังไม่ก้าวหน้า ทั้งๆที่เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนจะดีอะ แต่ทำไมมันดู drop ๆนะคะ ช่วงนี้ย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่คุณทำ เพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญ คุณจะเจอช่องรั่วช่องโหว่ แล้วมันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยมีการคิดพลิกแพลงได้ว่า เอ้ย เราควรจะทำอย่างไร เราควรจะดัดแปลงยังไงที่ให้มันดีขึ้น หรือให้มัน เอ่อ มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น หรือก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าดู drop ไปก็จริงแต่มันไม่ได้เจ๊งนะ เพียงแต่ว่าเหมือนเราย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่เราทำให้เกิดความชำนิชำนาญซะมากกว่า ถ้าในตำแหน่งนี้มามองถึงเรื่องความรักเขาบอกว่าคนโสดก็จะมีคนเข้ามานะ <coughs> จะเจอคนที่อายุมากกว่า เป็นคนที่ดูดีมีฐานะสามารถเข้ามา support ชีวิตคุณได้ เพราะฉะนั้นน่ะบางคนก็อาจจะพบรักกับชาวต่างชาติ หรือบางคนก็อาจจะเจอคนที่ถ้าไม่เด็กกว่านะ เอ้ยถ้าไม่แก่กว่านะ ก็ต้องแก่ก็ต้องเป็นเด็กกว่า แต่ทีเนี้ยในในที่นี้ก็บอกว่าถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าเขา support คุณ แต่ถ้าถ้าคุณชอบเด็กก็จะเจอ เจอคนที่เด็กกว่าค่อนข้างเยอะ แล้วคุณต้องเป็นฝ่าย support เขา หรือไม่บางทีก็อาจจะเจอคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน แต่มีความคิดความอ่านของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็จะดูแล support คุณได้ แต่ถ้าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่มีนิสัยเหมือนเด็ก งองแงงงุ้งงิ้งให้เราคอยเอาอกเอาใจ ขาดเหตุผล อันนี้คุณจะต้องเป็นฝ่ายคอย support เขานะคะ มาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรได้เจ็ดห้า เจ็ดห้าในที่นี้เขาบอกว่า ถามว่ามีอุปสรรคติดขัดไหมมีการขัดแย้งไหมมีเจ้ากรรมนายเวรไหมการทำงานของคุณถ้าเป็นถ้าเป็นงานประจำหรือเป็นงานราชการใดๆก็ตามเขาบอกว่ามัน มันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายกับเราจนทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจถ้าถามว่าเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรไหมมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะบางทีเขาก็ดีบางทีเขาก็ร้ายจนบางทีเราก็ปรับตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะไปทางไหนดีไม่รู้จะทำแบบไหนดีเพราะบางทีทำแบบนี้มันก็ดูว่าไม่เห็นจะผิดเขาก็รับได้แต่พออีกทีนึงทำแบบเดิมเลยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่กลับกลายเป็นเขารับไม่ได้เขามาตำหนิว่าติเตียนเราบ่นนู่นบ่นนี่เราจนทำให้เราบางทีรู้สึกอึดอัดใจแทบอยากจะออกแทบไม่อยากจะอยู่แต่ก็ยังออกไม่ได้ยังไปไม่ได้ก็ยังต้องคงวนเวียนอดทนอยู่กับตรงนี้มันก็เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรต่อกันมานะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวลูกน้องบริวารเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะเดี๋ยวก็อยากอยู่เดี๋ยวก็อยากออกแต่ลูกน้องบางคนเนี่ยก็มีเกณฑ์นะของการที่เรียกว่าทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจอยากให้มันออกแต่ก็ยังให้ออกไม่ได้เพราะว่ายังหาลูกน้องใหม่แทนไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือว่าเราจะต้องลงไปดูลงไปควบคุมด้วยตัวเราเองด้วยและที่สำคัญมันก็ต้องมีการผ่อนหนักผ่อนเบากันบ้างอย่าใช้แต่พระเดชต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณเพราะฉะนั้นในช่วงของการทำธุรกิจส่วนตัวถ้าเกิดเป็นงานอิสระที่ไม่ได้ขึ้นตรงที่ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นตรงกับใครไม่ต้องมีลูกน้องบริวารทำเองคนเดียวมันก็อาจจะมีงานเข้ามาบ้างมีบ้างเงียบบ้างเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเราก็จะต้องใช้ความอดทนสักนิดนึงสำหรับการที่จะทำงานนะคะที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นดังนั้นมีอุปสรรคไหมมันก็มีมันเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรแหละเดี๋ยวก็มีงานบ้างเดี๋ยวก็ไม่มีงานบ้างสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระต่างๆนะคะนี่เรามาดูในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งปัตตนิปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ได้แปดแปดโอ้โหช่วงนี้นะเขาบอกว่าระมัดระวังสักนิดนึงในด้านอารมณ์สำหรับคนมีคู่เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ไม่ตัวคุณก็คู่ครองของคุณนะคะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ดังนั้นจึงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงกันเกิดขึ้นบางทีอาจจะเป็นตัวคุณที่มีเสน่ห์มีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะระวังการหึงหวงแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ฟังเหตุผลไม่ดูเหตุผลว่าเขาเข้ามาเจาะแจ๊ะเราเองหรือเราหรือคู่ครองของคุณเข้าไป จีบเขานะคะ ดังนั้นมันอาจที่จะทำให้ใช้คำพูดคำจาที่รุนแรง และเกิดการแตกหักเกิดการเลิกลาหย่าร้างได้ โดยที่ ใช้อารมณ์อย่างที่มาดามบอกไงว่าเอ่อผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดราศีตุลควรที่จะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิให้มากๆ เพื่อที่จะได้อยู่สติอยู่กับสติอยู่กับความคิด มีสติมากยิ่งขึ้นในการตัดสินใจ หรือในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าราศีตุลมีเสน่ห์มากเกินไป คู่ครองหึงหวงเราต้องใช้เหตุผลในการคุย ไม่ใช่เขาหึงหวงเราแล้วเราคิดในใจว่าโอ๊ยกูทำงานมาเหนื่อยเนี่ยทำไมถึงมาแบบนั้นแบบนี้ บางทีเขาไม่เข้าใจไง บางทีบางคนเนี่ยคู่ครองอยู่กับบ้านนะ ยิ่งยิ่งหวาดระแวงหนักเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เหตุผลในการคุย ในตำแหน่งนี้ถ้ามามองเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานน่ะเจ้านายหัวหน้างานอาจจะเจ้าอารมณ์ ใช้อารมณ์กับคุณค่อนข้างเยอะนะ ในช่วงเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง โดยเฉพาะใครที่มีเจ้านายที่เป็นเพศเดียวกันน่ะ ต้องรองรับอารมณ์ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ถามว่าศัตรูมีไหมศัตรูเปิดเผยมีแน่นอน ระวังศัตรูที่ เป็นเพศเดียวกันคอยใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณมีโอกาสหลุดออกจากตำแหน่งหลุดออกจากงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าบวกอย่าชนนะศัตรูของคุณน่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอีโก้สูง ถ้ายิ่งบวกยิ่งชนน่ะเขายิ่งจะทำทุกวิถีทางให้คุณไปให้พ้นจากสายตาเขา ดังนั้นมันก็จะทำให้คุณมีโอกาสหลุดออกจากตำแหน่งได้ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งมรณะ การพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลา หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหม เขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง ใครใครที่นอนไม่หลับก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ต่างๆ ภูมิแพ้เป็นพิษ ภูมิแพ้เรื้อรังแบบรักษาไม่หาย อย่างเช่นเป็นภูมิแพ้ผิวหนังบางคนอดหลับอดนอนแล้วจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง เป็นผื่นคันเกิดขึ้น หมอหาสาเหตุไม่เจอรักษาไม่หาย นั่นมันมันมาจากน้ำเหลืองแปรปรวนที่เรานอนไม่หลับนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอ ถึงนอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็รักษาค่อนข้างยากนะคะ ระวังการเอ่อระวังเกี่ยวกับเรื่อง ระบบน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยนะคะ แล้วก็ระวังถ้าถามถึงว่ามีอุบัติเหตุไหมอุบัติเหตุมีแต่มันเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่ถึงขั้นเลือดเลือดตกยางออก แต่ว่าระวังการเฉี่ยวชนนะคะ การจากลาของผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่จากลานะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยเรื้อรังอยู่ภายในบ้านในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยอาจจะมีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยจากลาเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลและลัคนาตุล มาดูตำแหน่งต่อมา เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีนะคะ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีเกิดขึ้นไหมสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ช้านิดนึงนะยังไม่ใช่ในเดือนมิถุนายนแต่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีอุปสรรคหรืออาจจะเจอคนที่เส้นใหญ่กว่าโดยเฉพาะใครที่ทำงานประจำหรือใครที่ทำงานราชการคุณอาจจะเจอคนที่เส้นใหญ่กว่าจึงทำให้คุณยังไม่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตอนนี้แต่ถามว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนไหมได้เลื่อนแน่นอนนะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าคุณต้องมีความกระตือรือร้นมากเลยปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆมีเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มันเป็นอุปสรรคหรือปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองถ้าคุณแก้ไขได้มันจะมีโอกาสเติบโตในด้านธุรกิจของคุณด้วยเพราะจะทำให้คุณรู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันการเติบโตที่ช้าลงมันมาจากอะไรมันจะทำให้คุณรู้จักรู้วิธีที่จะต้องป้องกันและรู้วิธีที่จะต้องแก้ไขนะคะตำแหน่งต่อมา เอ่อกรรมะการงานการงานได้ศูนย์สาม ศูนย์สามในที่นี้การงานเขาบอกว่ามีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนอยู่นะดวงนารีอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นทำอะไรร่วมกับผู้หญิงจะดีหรือไม่ก็ทำอะไรแล้วให้อยู่ใกล้ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือเราหรือมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกับเรา ที่ดีกว่าเราเขาจะให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความสวยความงามใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินต่างๆโอเคเลยนะจัดว่าดีนะคะเป็นเป็นช่วงจังหวะที่ต้องมีความกระตือรือร้นมากๆอย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆอย่ารอบุญวาสนาแล้วงานของคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะเหนือผู้อื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะต้องกระตือรือร้นให้มากๆนะชาวราศีตุลอยู่ใกล้ผู้หญิงไว้นะผู้หญิงให้การสนับสนุนคุณนะคะมาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งลาภะ ลาภะโชคลาภสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเขาบอกว่าได้สี่สองมีโชคลาภไหมมีเกณฑ์มีโชคลาภเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามอย่าไปทิ้งมันนะมันอาจจะกลับมาหาคุณนะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลส่วนเอ่อ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภสัตว์สองเท้าเพราะเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณดังนั้นบางคนอาจที่จะไม่มีคู่ก็จะได้คู่ใครที่ไม่ไม่สนใจเรื่องความรัก สนใจเรื่องลาภลอยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยมากน้อยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนแต่มีเกณฑ์มีลาภลอยอยู่นะคะส่วนถ้าใครโฟกัสเรื่องการทำงานก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณให้คุณได้งานดีๆและมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นก็ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณแล้วอย่างหนึ่งนะคะมาดูตำแหน่งต่อมาวินาศวินาศได้เก้าสอง เก้าสองในที่นี้เขาบอกว่า เออศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีนะคะ มีแต่ถามว่าจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคำพูดคำจาของเราต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา เรื่องอารมณ์แปรปรวนของเราอย่าพูดขวานผ่าซาก อย่าพูดตรงเกินไป มันจะส่งผลทำให้คุณมีศัตรูลับๆ หรือศัตรูลับๆ จะทำให้คุณมีคดีความเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีคดีความอยู่ ก็ต้องพยายามประนีประนอมยอมความนะ ไม่งั้นมันก็ยืดเยื้อ ถามว่ามีคดีความไหมมันมีโอกาสมีคดีความได้ หรือใครที่มีคดีความอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยว่า เราอย่าไปสร้างเพิ่ม และที่สำคัญ ถ้ามันประนีประนอมยอมความได้ไปยอมความเถอะ อย่าไปยืดเยื้อกับมันเลย อย่าไปคิดว่าจะเอาชนะ เพราะว่าโอกาสที่จะชนะ มันยังไม่ได้ขึ้นมาว่าคุณจะชนะไหม มันยังขึ้นมาว่ายังต้องต่อสู้กันต่อไปก่อนนะคะ ส่วนเอ่อ ความเครียดนะคะ ความเครียด ความทุกข์ใจ ความกังวลใจต่างๆ <coughs> ในที่นี้เขาบอกว่าความเครียดความทุกข์ใจมาจากความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ของคุณนั่นแหละ คุณอาจจะเป็นคนที่โลเล ฟังคนนู้นที ฟังคนนู้นพูดที ฟังคนนี้พูดทีแล้วความเครียดความทุกข์มันมาจากคำพูดของคนอื่น บางทีเราก็อาจที่จะเป็นคนที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นคนตรงเกินไป ตรงไปตรงมามากเกินไป แต่การตรงไปตรงมาของคุณเนี่ย มันเป็นการตรงไปตรงมาที่เข้าข้างตัวเอง มันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความยุติธรรมจากคนรอบๆตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก หรือแม้กระทั่งเจ้านายหัวหน้างาน แล้วทำให้คนที่ทุกข์ใจคือตัวคุณเอง ถ้าคุณปล่อยวาง คุณอย่าไปมองเอาตัวเราเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ คุณปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน หยุนหยุนยอมยอมไปบ้าง คุณจะพบความสุข เพราะว่าจริงๆแล้วในจังหวะของเดือนมิถุนายนเนี้ยชาวราศีตุลเอง คุณก็มีเสน่ห์นะ เอาบริเอาเอาเสน่ห์ที่คุณมีเนี่ยมาบริหารในสิ่งที่คุณต้องการ อย่างเช่นถ้าอยากมีคู่คุณก็อาจมีโอกาสที่จะมีคู่ แต่ถ้าอยากมีงาน อยากมีเงิน อยากมีคนสนับสนุน คุณก็มีโอกาสที่จะมีคนมีงานมีเงิน มีคนสนับสนุนคุณได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอยู่ที่ตัวคุณ ว่าคุณจะคิดจะมุมมองความคิดของคุณเป็นแบบไหนนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล หรือแม้กระทั่งศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ ศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก เป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นขึ้นมาเอง เป็นศาสตร์ญี่ปุ่น มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษนะคะ คือคอร์สเรียนวันเดียวจบ ที่โรงแรมเมเบิล โรงแรมเมเบิลอยู่ใกล้ถนนศรีนครินทร์ติดกับถนนบางนาตราด กมที่ สี่จุดห้า นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยม มองไปฝั่งตรงกันข้ามก็เห็น เห็นโรงแรมแล้ว หรือจะนั่งรถเมล์สาย สี่สิบแปด สาย สามสิบแปด สาย สี่สิบหก สาย หนึ่งสี่ห้า สาย สองศูนย์เจ็ด สาย หนึ่งหนึ่งสาม สาย สาม หกห้า ก็สามารถมาถึงโรงแรมได้นะคะ หรืออาจที่จะ อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากมาเรียนแบบเจอตัวมาเช้าเย็นกลับได้นะ เพราะมาดามเปิดสอน เก้าโมงเช้า เลิก ห้าโมงเย็น นั่งเครื่องมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ต่อรถไฟ รถไฟฟ้า Airport Link มาลงสถานีหัวหมาก นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยมก็ถึงแล้วนะคะ ใครสนใจต้องทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวจองคิวเข้ามา มาดามรับแค่ สามสิบ ท่านเท่านั้น เปิดสอนในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าเรียน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาจ่ายเพิ่มเติมแล้ว คุณเตรียมแค่ค่ารถ แค่ค่าอาหารเช้า แล้วก็ค่ารถไปกลับเท่านั้น ปากกามาด้วยมาจดนะคะ เอ่อ สอนตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ใน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้ มีค่าอาหารกลางวันให้ฟรีนะคะ มีอาหารช่วงเบรกให้ มีตำราให้ มีไพ่ให้ มีเรียนจบแล้วมีใบประกาศให้ฟรีนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ มีเอ่อ อะไร มีรหัสนะคะ มีรหัสให้คุณเข้าไปดูย้อนหลังได้ อีก สาม เดือน ครบ สาม เดือนแล้วมาดามจะลบคลิปทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นใน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้คุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลย ใครคิดว่า เอ้ย ไม่ได้อยากเป็นนักพยากรณ์ คุณเอามาเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะเนี่ย เป็นศาสตร์ที่ เอ่อ ญี่ปุ่นเขาจะ